นะครับ แล้วเราก็เนียนๆเลย เราเนียนๆเลย
Spike planted.
Oh my god ขอแนะนำ Skin Club เว็บเปิดกล่อง Counter Strike ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด มีกล่องแบบ custom ให้เลือกมากมายมากกว่า หนึ่งร้อย กล่อง มีอีเวนต์ต่างๆ มากมาย นอกจากนี้ยังมี Provably Fair หรือก็คือเว็บไซต์นี้มีความโปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ Skin Club นั้นมีระบบเปิดกล่องประจำวัน ที่สามารถให้ผู้เล่นนั้นเปิดกล่องได้ฟรี รวมถึงอีเวนต์ต่างๆที่จะมาใหม่ในทุกๆเดือน พร้อมกับกล่องใหม่ๆที่จะเข้ามามากมาย และยังมีระบบการอัปเกรด skin ที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับ skin ของเรามากขึ้น แต่หากชอบความท้าทายก็สามารถเล่นโหมด Battle เพื่อสู้กับบอทหรือว่าผู้เล่นคนอื่น และยังมีโหมดต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Crazy Mode คนที่เปิดกล่องได้ skin ที่มีมูลค่าน้อยที่สุดจะได้ทุกอย่างไป Team Mode คือการเปิดกล่องแบบ สอง สอง คนที่ชนะก็จะได้หารกันอย่างเท่าเทียม Share Mode และตอนสุดท้ายทุก skin ก็จะถูกหารให้ผู้เล่นทุกคนอย่างละเท่ากัน รวมถึงภารกิจต่างๆที่สามารถทำเพื่อได้รับ skin และกล่องเพียงจากการทำแค่ภารกิจ และขอย้ำการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปี และควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน หากใครสนใจ Skin Club นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อรับโบนัส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในการเติมเงินได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ Skin Club นะครับสำหรับการเป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปครับผม เจอกันครับ โอ้ย สวยครับ Winnable
One enemy remaining.
เฮ้ยคมจัดคนนี้ แล้วมี ที พี นะ แวบ มองไม่เห็นอะไรเลย กูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ถ้ามัน smoke ตัวนี้คือจบเลยอะ พูดจริง smoke ตัวนี้ดิ เฮ้ย พลาดแล้วพลาดแล้ว โอ้ แล้วเราอย่าไปคิดเว้ย เราปล่อยจอย ชิวๆ ยิงได้ก็ยิง ยิงไม่ได้ก็โอ้อะไรอะไอ้สัสซีเรียสครับ มาค่ายเกมครับ
I'll handle this.
หนึ่งสองสาม
I'm back.
ถ้าราวนี้ยังไม่ได้นะ ถ้าราวนี้ยังไม่ได้นะ โอ้ย โอ้ยสโล โอ้ยไฟ โอ้ยบาเลีย โอ้ยย่อ โอ้ยสโมก โอ้ยเศษอีก ดอก
Target spotted.
Enemy spotted A.
กูท้อแล้ว สวยมากเพื่อน
Reloading.
เอากูจะตายอีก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 เอ้ยแม่งดีจริงดีจริงดีจริงสวยมากเพื่อน
Enemy
เพื่อนเอาเพื่อนเอามันเพื่อนเอามัน
Reloading.
สวยมากสี่สิบสี่แล้วบีทบีทเอาได้
Last player standing.
Let's go. Shadows. Cutting through.
หายใจเข้าลมหายใจออก
Spike down A.
มันแตก นี่ไงโดน
Last player standing.
มาแล้วได้เวลา คัด
Spike down mid. Flawless.